ใช่ใช่สิบหกสิบแปด ครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปของ ของลูกคุณลูกค้าต้องการหลังคานะครับ เราก็จัดให้นะครับ ตกลงราคากันได้ก็จบนะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าอันนี้ก็เป็นโซ่ด้วยถอดหมดทุกชิ้นนะครับถ้าราคาได้จัดเลยเลยครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับติดต่อสายตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ เก่าบ้านกับเก่าญี่ปุ่นอะไรคนละราคากันนะครับ และอะไรใหม่แฟนผมขายติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ก็ร้านผมรับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็ถอดอะไรของถอดทุกชิ้นนะครับ ลองโทรสอบถามผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผมบอกไว้นะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผม Sarot Thodsaporn ในนามของร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้านะครับถอดทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับขอบคุณครับ